เฮ้ยทุกคนวันนี้ก็จะมากินขนมเปี๊ยะนั่นเองนะครับนะทุกคนของฟินฟินนั่นเองนะครับเจ้าดังใน TikTok นั่นเองนะครับนะทุกคนอันนี้ผมได้ทำการสั่งฝอยทองช็อกโกแลตลาวามานั่นเองนะครับนะทุกคนก็มาลองดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าไส้มันจะฟินจริงหรือเปล่านะทุกคนมาลองดูกันดีกว่านะครับผมได้ทำการเตรียมมีดมาแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคนมาใส่เลย ลังเขาก็ดูเป็นมาตรฐานดีนะทุกคน เยสดู มาดูกันดีกว่าว่าไส้มันจะเยิ้มจริงหรือเปล่านะทุกคน อุ้ย มันใหญ่อยู่นะเนี่ย โหแพ็คมันหนาจัด จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาดูไส้กันดีกว่าทุกคน มีน้ำหนัก มีน้ำหนักมีน้ำหนัก อันนี้กินไม่ได้นะทุกคนต่างกันชื้นทิ้งไป เดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งนะทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ว่ามันจะทะลักหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันไม่ทะลักวะแสดงว่ามันยังแข็งอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนดูดิ แต่ความน่ากินก็คือแบบ10ให้10นะทุกคน น่าจะอร่อยอยู่อะ นี่ทุกคนดูน่ากินมากๆเลยนะทุกคนดูดิ เยิ้มเยิ้มอ่ะ เยิ้มเยิ้มเลยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกินแค่ครึ่งเดียวนะทุกคนอีกครึ่งนึงให้แฟนกินนะทุกคนเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เหนียว ไส้มันเยอะมาก ช็อกโกแลตเขาดีมากอ่ะ ดูเลยไส้ ฝอยทอง จัดเต็ม เยิ้มเลยนะฝั่งเนี้ยดู เต็มปาก ครึ่งอันคือจุกอ่ะบอกเลย ไส้มันแน่นมาก อืม